คลิปนี้นะครับแอดจะมาแนะนำซอสนะครับที่สำหรับใครที่กำลังฝึกเขียน SQL ใช่ไหมครับภาษายอดฮิตเนาะสำหรับการเขียนดึงข้อมูลจาก Database นะครับไม่ว่าจะเป็นคนทำงานในด้านไหนเนี่ยก็ควรต้องมีทักษะนี้นะครับว่าเฮ้ยบางทีเราไปเรียน SQL มาแล้วใช่ไหมครับไปลงคอร์สมาแล้วแต่อยากมีพื้นที่หรือมีซอสที่เราสามารถลองสร้าง Database ของเราเองได้ใช่ไหมครับลองเขียนสคริปต์ที่เราเรียนกันมาเนี่ย select star from บลาบลานะครับอยากจะลองเขียนมีที่ไหนบ้าง รวมถึงอันนี้คลิปนี้จะเป็นสอนวิธีการลงทะเบียนนะครับ ติดตั้งนะครับ เข้าใช้งานฟรีของตัว Google BigQuery นะครับ รวมถึงวิธีการใช้งานเบื้องต้นด้วยเนาะว่าใช้งานเบื้องต้นนะครับ เขียน Query นะครับ สร้าง Database ใน GBQ ยังไงนะครับ ก็อันนี้เป็น service ของ Google นะครับที่ทุกท่านคุ้นชินนะไม่ว่าจะเป็นใช้ Search Engine นะครับ ใช้ตัว Drive ต่างๆเนาะอันนี้เขาก็เป็นอีก product หนึ่งนะครับที่สามารถเก็บ Database นะครับบน Cloud ได้แล้วเราสามารถเขียนสคริปต์ SQL ได้นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาตามลิงก์นี้นะครับ ยู อาร์ แอล ตามนี้นะ ซึ่งยาวมากนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแอดจะแนบลิงก์นะครับลงใต้คลิปนะครับสามารถคลิกตามกันมาได้นะ ก็เข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ให้ระวังเนี่ยก็คือตรง Account ตรงนี้นะครับ มุมด้านขวาที่ล็อกอินนะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ G Account นะครับ หรือ at Gmail เนี่ยตาม Account ที่เราต้องการนะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัว Account มันก็จะไปผูกกับตัวนี้ที่เรา sign in นะครับ ถ้าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากดตรงนี้ครับ get start for free นะเวอร์ชันของทดลองใช้งานนะครับ มันก็จะมีข้อจำกัดบ้างเนาะอย่างเช่น จะสามารถใช้ได้บาง product นะครับ แต่เรื่อง product การสร้าง Database เบื้องต้นนะครับ การเขียนสคริปต์ SQL เนี่ยทำได้แน่นอนนะครับ รวมถึงครับเขาก็จะมีเงินให้เบื้องต้นนะสามร้อยดอลนะครับ อันนี้เราเบิกไปใช้ข้างนอกก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่า service ของ Google นะครับ หรือตัว BigQuery นะครับ ค่าใช้จ่ายเนาะในการคิดเนี่ยก็คือจะคิดต่อการที่เรากด run นะครับ ตัวสคริปต์นะครับ มันจะเป็นหลักสตางค์เนาะนะครับ ต่อเมกะไบต์ต่อเทราไบต์นะครับ ที่เรากินไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็มีตังค์ให้เราใช้ฟรีๆนะสามร้อยดอลลาร์ซึ่งผมก็มองว่าเพียงพอสำหรับการทดลองใช้งานนะครับ กดนะครับ get start for free ไปเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะให้เราใส่ตัว information ต่างๆเนาะ อันนี้ก็แนะนำให้เลือกเป็น country Thailand ไปครับ ที่เราอยู่นะแล้วก็กด จริงๆจะมีให้อ่านตัว consent นะครับว่าสามารถใช้งานประมาณไหนได้บ้างนะครับ ขอข้อมูลอะไรบ้างเนาะก็ลองกดอ่านดูได้นะ ถ้ากดโอแล้วโอเค ก็กด agree and continue ไป เบื้องต้นนะครับเขาก็จะให้ใส่ตัวบัตร debit card อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเพราะว่าอันนี้เขาใส่เผื่อเราทดลองใช้งานเนาะแล้วเกิดเราต้องการจะใช้งานจริง ๆ ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ตัดจากบัตรนี้ไปนะครับ อันนี้ทุกท่านก็ต้องมีบัตรตัวเครดิตเดบิตเนาะนะครับ ที่สามารถมาผูกได้นะนะครับ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ อ่ะพอเรากรอกนะครับรายละเอียดของบัตรเครดิตเดบิตไปเรียบร้อยนะครับ กด next ต่อเนาะนะครับ มันก็จะให้เรามาใส่ข้อมูลต่อนะครับ อันนี้นะครับเขาก็มาถามข้อมูลเนาะอย่างเช่นบริษัทของคุณนะครับหรือองค์กรที่เราทำเนี่ยเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ลองดูที่คิดว่าใช่ของเรานะนะครับสมมติอ่ะผมเป็น small company แล้วกันนะครับ กด next ไปนะครับอ่าทำไมถึงมาใช้ Google Cloud นะนะครับ ไม่น่าจะมีบอกว่าเพราะผมชวนนะนะครับ ก็อ่าลองเลือกไปนะครับสักข้อหนึ่งนะอ่าอย่างเช่นอ่ะจะลองหา solution ในการเก็บข้อมูลแล้วกันนะครับ next ไปอะไรอะไรบ้างที่ทำให้คุณสนใจนะตัว Google Cloud นะครับ ก็อาจจะเป็น Data Management ใช่ไหมอ่าประมาณนี้แล้วกันนะนะครับ กด next ไปก็ถามว่างานที่คุณทำอยู่นะประมาณไหนนะครับ ตัวท่านก็ลองเลือก role ของตัวเองได้นะนะครับ สมมุติอ่ะผมเป็น engineer แล้วกันเป็น developer นะครับ กด done นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถครับเข้ามานะครับในตัวของ Google BigQuery ได้แล้วนะครับ หน้าตามันก็จะ plain ๆแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ ลงคอมเราเลยนะครับ เราเพียงแค่ล็อกอินนะครับ ผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับทำงานบนออนไลน์ได้นะ โดยที่ก็เวลาล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ สมมติผมปิดคอมไปเนาะนะครับ เช้าวันต่อมาเนี่ยก็ให้ตะเข้าตามลิงก์นี้เลยนะครับ ทุกท่านสามารถกด bookmark ไว้ได้เลยนะนะครับ ตัวคอนโซลตรงนี้ อืมโอเคนะครับ อันนี้เราสมัครนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสำหรับการใช้ GBQ เนาะนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของตัว Google นะครับ BigQuery นะครับ เอาแรกทุกท่านนะครับ มาตรงนี้ไอ้สามขีดตรงนี้นะครับ กดคลิกออกมานะครับ ตรงนี้ครับมันจะเป็น service ทั้งหมดนะครับ ที่สามารถทำได้นะครับในของ Google BigQuery นะครับ อย่างเช่นนะครับ การตั้งค่าสิทธิ์ต่างๆนะครับ บางทีเราสามารถแชร์นะตัว Database ของเราเนี่ยนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ใช้งานได้ การเปิดตัว เอ พี ไอ นะครับ ให้คนอื่นสามารถดึงนะครับได้นั่นเองนะครับ การจัดการพวก Cloud Database ต่างๆ มาบาๆนะครับแต่แท็บผมให้ทุกท่านนะครับ มาใช้กันนะก็คือตรงนี้แท็บ BigQuery นะครับ จากนั้นครับมากดตรงนี้ครับ BigQuery Studio แท็บนี้นะครับมันก็จะเป็นแท็บนะครับหน้าต่างของ Studio นะที่เราสามารถนะครับเขียน Query SQL นะครับ ดึงข้อมูลจาก Database เนี่ยนะครับ ลองมาเขียนกันดูได้นะครับ ให้สังเกตนะก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับมันจะเป็น schema นะครับ ว่าเรามี schema อะไรอยู่ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น default นะนะครับ ว่าขึ้น dynamic นะครับ left c บาบานี่เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้ากดคลิกมานะครับ มันก็ควรจะต้องมีตัว table เนาะนะครับ ที่เราสามารถลองเขียนดึงได้ เหมือนกับที่เราเรียนมานะครับ แต่เนื่องจากนี้เราเพิ่งสร้างกันมาใหม่ๆเลยนะครับ เลยยังไม่ไม่มีข้อมูลครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะให้ทุกท่านเนี่ยลองสร้าง Database นะครับ สร้าง table นะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะครับ ลองยัดเข้ามาในตัวของ Google BigQuery ใช่ไหม เราจะได้ฝึกลองเขียน SQL ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วซอสของการนำข้อมูลเข้านะครับ ตัว BigQuery เนี่ยมีได้หลากหลายแบบมากเลยนะนะครับ จะ จากดึงจากไฟล์ Excel ซี เอส วี นะครับจะเขียนนะครับ เอ พี ไอ ต่อเข้ามาก็ได้นะครับ จากซอสอื่นๆ แต่อันนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายสุดนะ แล้วก็รวมถึงการ maintain ง่ายสุดเนี่ยก็คือจะ connect นะครับ ตัวข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ เข้ามาในตัวของ BigQuery นะครับ ทุกท่านก็นะครับ สร้างตัวไฟล์ Google Sheet นะครับ มาได้เลยนะ อันนี้ระวังนะครับ เป็นไฟล์ Google Sheet นะ ไม่ใช่ไฟล์ Excel ที่อยู่บน Google Drive นะครับ แล้วเราเปิดผ่าน Google Sheet นะนะครับ อันนี้ต้องเป็นไฟล์ Google Sheet เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราอันที่สองเนี่ยก็คือ Account นะครับของ Google Sheet เนี่ยนะครับ ที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องเป็น Account เดียวกันกับที่ตัว Google BigQuery นะนะครับเนี่ยตรงนี้ต้องเหมือนกันเด๊ะๆนะครับ ต่างกันไม่ได้นะครับ โอเค ก็ถ้าทุกท่านนะครับ สร้างตัว Google Sheet มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าไฟล์อะไร แนะนำว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะนะครับ ภาษาไทยอาจจะมีปัญหาตอนที่ดึงเข้าตัว Google BigQuery นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือสร้างนะครับตัว Table ให้เรียบร้อยเลยนะ อย่างเช่น หัว Table คืออะไรนะครับ แล้วก็ตัวของข้อมูลเนาะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้หัว Table นะครับ แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ แต่สามารถมี space ได้นะครับ มีเคาะช่องว่างมีได้เหมือนกันนะครับโอเค สิ่งที่ผมให้ทุกท่านทำเนี่ยก็คือให้ดึงข้อมูลครับจาก Google Sheet เนี่ยนะครับ plug in เข้าตัว Google BigQuery นะครับ โดยวิธีการ connect แบบนี้ครับมันทำให้เวลา Google Sheet นี้นะครับ มีการอัปเดตข้อมูลเนาะ มีการเพิ่มลดนะครับ มีการแก้ไขเนี่ยนะครับ มันก็จะ auto update บน Google BigQuery เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปนะครับ เอาตรงนี้เข้าตัว BigQuery ใช่ไหมให้ทุกท่านกดตรงนี้ครับ แชร์นะครับ ตรงนี้เนาะ default เป็นจำกัดก็เลือกเป็นคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น editor ไป นี้เราต้องทำการเซตสิทธิ์นะครับ ในการเข้าถึงชีตเนี่ยนะครับ ว่าใครที่มีมีลิงก์ก็ตามเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะครับ ตัว BigQuery เนี่ยอาจจะเข้ามาอ่านนะครับ ตัวไฟล์ไฟล์นี้ไม่ได้นะครับลืมกด copy นะ กด copy link ตรงนี้นะครับ ที่เราได้จากการเปลี่ยนเซตสิทธิ์การเข้าถึงตรงนี้นะครับกด setting ไป แล้วก็มาที่ BigQuery ของเรานะครับ วิธีการสร้างนะครับ Database นะครับ จากตัว Google Sheet นะครับ ก็ให้มากดตรงนี้ครับ บวก add นี่นะครับ จากนั้นครับเลือกตรงนี้ครับ local file อย่างที่ผมบอกไปครับว่าซอสของการสร้างนะครับ Database นะบน BigQuery เนี่ยมีได้หลาย ๆ แบบเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แต่ซอสที่ผมจะให้ทุกท่านเลือกนะครับก็คือตรงนี้เลือกเป็น Drive นะครับ ก็คือสร้างนะครับข้อมูลเนี่ยจาก Google Drive นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถามว่าตัว Google Drive ยู อาร์ แอล นะครับ มันคือตัวไหนนะ ก็คือสิ่งที่เรา copy มานั่นแหละนะครับ จาก Google Sheet นะก็มา Ctrl V ครับ หรือ Paste ได้เลยนะครับ ไฟล์ format นะครับ ไอ้ลิงก์ลิงก์เนี่ยนะครับ ไฟล์เป็นนามสกุลอะไรนะครับ ก็จะมีทั้ง ซี เอส วี JSON บลาบลาใช่ไหม ก็ให้เราเลือกเป็น Google Sheet นะครับ อันนี้เขาถามว่าช่วงของชีตเนาะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยไฟล์ Google Sheet มันมีได้มากกว่าหนึ่งชีตใช่ไหมจะอ่านชีตไหนนะครับ ช่วงคอลัมน์ไหนอย่างคอลัมน์ไหนนะครับ ถ้าเราจะอ่านชีตแรกนะ แล้วก็ทุกคอลัมน์เลยก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้ไปนะครับอ่ะตรงนี้ project นะครับมันก็คือ schema เนาะนะครับ ที่ตัวข้อมูลเนี่ยจะอยู่ที่ schema ไหน ซึ่งค่า default นะครับ มันจะเซตให้ตามที่มันเซตให้ครับคือตัว dynamic left ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่ะ อยู่นี้ไปแล้วกันนะนะครับเลเวลที่สองเนี่ยครับก็คือ data set นะครับ ก่อนที่จะเป็น table ได้เนี่ยก็ต้อง ระบุได้ระบุให้ได้ครับว่าเฮ้ยในตัว table นี้นะครับอยู่ใน data set หมวดอะไร อย่างเช่น บางทีเราอาจจะเก็บ data set ที่ แยกหมวดกันใช่ไหมอย่างเช่น data set ของฝ่ายขาย data set ของฝ่ายต้นทุนเป็นต้นนะครับอันนี้เนื่องจากยังไม่เคยมี data set อะไรเลยนะ ก็ให้มากดตรงนี้ครับ create a new data set เพื่อสร้าง data set ใหม่นะนะครับ อันนี้เราสามารถนะครับสร้างชื่อได้นะ สมมติผมอ่ะจะให้ data set ชื่อว่า test ไปก่อนแล้วกันเนาะเราจะลองเขียนดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัว data set เนี่ยจะอยู่ region ไหนครับ เป็นการเซตนะครับ ตัว region ของตัว service service นี้นะครับ ก็นะครับให้เลือก multi region ก็ได้นะนะครับ แล้วก็เซตตามเขาก็ได้ก็คือเป็น region ที่อยู่ในอเมริกานะครับ จากนั้นกด create data set ไป นะครับก็จะมีตัว data set นะครับที่เราตั้งไว้นะนะครับนี้ผมก็มากดตัว test ที่ผมเลือกไว้เนาะนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่เราต้อง setting เนี่ยก็คือชื่อของ table นะครับ จะชื่อ table อะไรนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ตั้งชื่อนะ ตรงกับชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้ว copy มานะครับ มาแปะ แบบนี้นะครับ แปลว่าเราจะมี table นะที่ชื่อว่า sale data ใช่ไหมตัว dataset ใน test นะครับ แล้วก็ตัว schema นะครับ ตัว dynamic list ตรงนี้นั่นเอง นะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มความสะดวกนะ บางทีเนี่ย เราก็อยากให้ตัว BigQuery เนี่ยมันสามารถรู้เลยเนาะว่าเฮ้ย มีหัวของคอลัมน์นะครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเป็นข้อมูลจริงๆนะครับ แล้วบางทีเราก็เกียจมาบอกว่าเฮ้ยมีคอลัมน์อะไรบ้างใช่ไหมครับ data type คืออะไรนะครับ เราสามารถให้ BigQuery นะครับ สามารถ detect ได้ auto นะว่ามีคอลัมน์อะไรบ้างนะ โดยที่ตรงนี้ครับ ตรง schema ให้มากดตรงนี้ครับ auto detect ความหมายก็คือเดี๋ยวตัว BigQuery นะครับ จะไปเรียนรู้เองเนาะว่าเฮ้ยมันมีหัวคอลัมน์นะ แล้วหัวคอลัมน์มีชื่ออะไรบ้าง ซึ่งอย่างตัวอย่างข้อมูลผมเนี่ยก็มีทั้งหมด เจ็ดคอลัมน์ใช่ไหม transaction order date บลาบลาจนถึง state นะครับ แปลว่าควรต้องมีเจ็ดคอลัมน์เนาะ แล้วก็มีชื่อนะครับคอลัมน์ตามนี้ กดติ๊กไปนะ แล้วก็ตรงนี้ครับระวังนะครับ ตรง advanced option เนี่ยให้กดคลิกออกมานะ ตรงนี้ ตรง header row to skip นะครับ ความหมายก็คือหัวของคอลัมน์เนี่ยอยู่แถวที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างข้อมูลผมเนี่ยมันอยู่แถวแรกใช่ไหม ตรงนี้ครับก็ให้ใส่เลขนะครับ จากเลขศูนย์เนาะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งไป นะครับแบบนี้ จากนั้นครับกด create table มันจะขึ้นว่าชื่อ table ที่คุณเนี่ยมันสร้างแล้วนะนะครับ go to table แล้วกดตรงนี้ครับ go to table เห็นได้ว่าครับมุมด้านซ้ายของผมเนี่ยนะครับอ่ะลองนี่ใหม่นะ level นะครับ สูงสุดเนี่ยก็คือ dynamic diff นะครับก็คือตัวเป็นชื่อ schema นั่นเอง กดคลิกออกมาครับในแต่ละ schema เนาะก็จะมี data set ใช่ไหมครับว่า ข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับ data set อะไรบ้าง topic อะไรบ้าง อย่างนี้ผมก็สร้างตัว test ไปเนาะแล้วถ้าเรากดคลิกไปอีกที่นึงนะครับ ก็จะมีบอกว่านะครับใน data set นี้นะครับมี table อะไรบ้าง ซึ่งก็เป็น table sale data นะที่ผมนะครับลองทำให้ดูกันนะครับ แล้วก็นะครับถ้า เรากดจากเมื่อกี้นี้เนาะว่า open นะครับตัว table หรือนะครับมาแท็บตรงนี้นะนะครับ กดตรงนี้ ผมขอปิดก่อน กดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแท็บแบบนี้เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ครับมันก็เหมือนเป็นการ preview นะครับว่าข้อมูลนะครับ data set ตัว table table นั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ โดยที่แท็บแรกเนี่ยมันจะบอกว่า schema นะครับก็คือคอลัมน์มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีคอลัมน์ชื่อนี้เห็นไหม transaction order date ถึง state นะครับ ที่ผมให้ลองดูกัน data type ของแต่ละคอลัมน์คืออะไรไหมครับ integer อันนี้ตัว BigQuery เนี่ยมัน auto นะครับ detect เองหมดเลยนะนะครับ นี่ผมไม่ทำอะไรเลย และถ้าทุกท่านนะครับต้องการที่จะลองเขียนสคริปต์ SQL ใช่ไหมที่เราเรียนกันมาเนี่ยนะครับ แล้วก็อยากจะลองเขียนจากข้อมูลนะครับ บนนี้จากที่เราสร้างกันมานะครับทำยังไงนะ ก็ให้ท่านกดตรงนี้ครับ กดบวกแท็บตรงนี้นะครับ มันก็จะลงเหมือนแท็บใน Google Sheet นะครับ ที่เราสามารถบวกชีตนะครับ บวกอะไรได้ ซึ่งถ้าเราบวกมานะครับ อันนี้ครับมันจะเป็นเป็นพื้นที่นะนะครับ ของการเขียนสคริปต์ SQL ได้ละนะครับ ทุกท่านก็สามารถลองเขียนได้นะ อย่างเช่น ผมก็ select ใช่ไหมครับ star from นะครับ ถามว่าชื่อ table ตรงนี้นะครับ จะเขียนเป็นชื่อของอะไรใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ พิมพ์ชื่อ table ที่เรา เอาเข้ามาเลยครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยชื่อว่า sale data เนาะ นะครับ มันก็ขึ้น suggest มาว่าเอ้ย sale data เนี่ยนะครับ มันต้องมีคำว่า test ขึ้นหน้าเนี่ยนะ แล้วก็กดนะครับ จากสิ่งที่มันขึ้น suggest มานะ แบบนี้ อ่ะมันก็จะปรับนะครับ syntax ให้กับเรานะว่าเราควรต้องเขียนแบบนี้นะ ถึงจะอ้างอิงถึง table ตัวนั้นได้ หรืออีกที่หนึ่งนะที่จะหาว่าเฮ้ย table เนี่ยนะครับ มันต้องเขียนยังไงในการ refer ใช่ไหม จากแท็บตรงนี้ครับ sale data เนี่ยให้มาตรงนี้ครับ detail แล้วก็ตรงนี้ครับนี่ table ไอ ดี นะครับ มันก็เหมือนเป็น ไอ ดี ของ table นี้เนาะว่า ไอ ดี คืออะไรนะครับ ก็ให้ท่านกด copy ตรงนี้มาได้ครับ แล้วก็ไป paste นะครับ ตรงหลังฟอร์มนี้ก็ได้ โอเค ผมลองเขียนสคริปต์ง่ายๆนะก็คือดึงข้อมูลใช่ไหมครับ ทุกคอลัมน์นะครับ ทุกแถวเนี่ยของ table sale data นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากด run ดูตรงนี้นะครับ ปุ๊บ มันก็ขึ้นแท็บนะครับ ผลลัพธ์ของการรันนะครับ มาด้านล่างตรงนี้ นะครับ ก็เห็นได้ว่าอันนี้อ่ะมี table นะครับเจ็ด table ที่ผมพูดถึงไปใช่ไหมไส้ในข้อมูลเนี่ยก็จะเหมือนกับที่ผมให้ทุกท่านลองดูใน Google Sheet เลยนะครับ ครับ ท่านไหนอยากจะลองเขียนสคริปต์เนาะเขียนฟิลเตอร์ผ่านคำสั่ง where ใช่ไหมไป left join กับ table อื่นๆเนี่ยผมมองว่าก็เป็นพื้นที่ที่ดีนะในการลองเขียนได้เพราะว่าใช้งานได้ฟรีด้วยนะครับ แต่พอเขียนไปแล้วนะครับ สมมติอ่ะผมเขียนสคริปต์ไปเยอะมากมายเลยแล้วแบบอ่ะวันนี้อยากจะพักละนะครับ อยากจะเซฟสคริปต์ที่เราเขียนไว้นะครับวิธีการเซฟเซฟยังไงนะ วิธีการครับก็คือมาที่แท็บตรงนี้แหละแท็บที่เราเขียนตัวสคริปต์ไปครับ กดตรงนี้ครับเซฟ แล้วกดตรงนี้ครับ save query มันก็จะให้เราเราตั้งชื่อครับว่า query เนี่ยจะชื่อ query ว่าอะไรนะครับ สมมติอ่ะผมจะเขียนว่า test เอส คิว แอล ละกันเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการเขียนสคริปต์ตรงเนี้ยหรือสคริปต์ไอ้ตัวเนี้ยครับ เอส คิว แอล เนี่ยจะให้ใครเห็นได้บ้างนะ ก็แนะนำให้เลือกเป็น personal แหละก็คือเราเห็นคนเดียวนะครับจากนั้นกด save ไป คำถามคือนะครับ สมมติผม ปิดไปเนาะกลับไปนอนนะครับ ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งนะครับ ถามว่านะครับ ไอ้สคริปต์ที่ผมเขียนไปนะครับ มันจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมนะครับจะเปิดงานเรามาทำต่อได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือนะครับผมว่าทุกท่านน่าพอเห็นแล้วนะ ตัวสคริปต์นะครับ มันจะไปถูกฝังนะ อยู่ในนี่ครับแท็บ Save Query ตรงนี้ จากไอตัวเนี่ยแหละ Dynamic Left เนี่ย กดคลิกออกมาครับ เห็นไหมนี่ชื่อนี้เลย test เอส คิว แอล ที่ผมเพิ่งตั้งชื่อไปนั่นเอง แต่นั้นไม่ต้องกลัวว่าเขียนสคริปต์ไปแล้วหายครับ มันจะเซฟให้บนคลาวด์นะนะครับ แล้วก็กดคลิกมานะครับ เห็นไหมครับพอจะขึ้นแท็บ auto แล้วก็มีสคริปต์ของเรานะครับ ขึ้นมาตามที่เราเขียนไป นะเราสามารถมาเขียนเสร็จแล้วก็มากดเซฟนะครับ query ต่อได้เพื่ออัปเดตงานเนาะเป็นต้น